นั่นแน่
แม่
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ วันนี้เหรอ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านของแม็กกี้นะคะ
อืม
ก็ เป็นวันดีค่ะ นิมนต์พระอาจารย์พยุงศักดิ์วัดป่าแดด มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืมวัดป่าแดด
วัดป่าแดด ใช่ค่ะ ก็ ท่าน พระอาจารย์พยุงศักดิ์เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ ดังมากที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็
อืม
จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้ดังไกลไปแบบโหหลายประเทศมากนะคะ
นิมนต์ท่านมา
นิมนต์ท่านมาทำบุญนะคะใช่
ทำบุญวันแม่ใช่ไหม
ทำบุญวันแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่กำลังโซอยู่เนี่ย <laughs>
มีดอกไม้คุณแม่กำลังเติมวิตามิน จริงๆแล้วเนี่ยคือเดือนนี้เดือนสิงหาเป็นเดือนเกิดของคุณแม่ ก็เลยคุณแม่เนี่ยก็อยากนิมนต์พระอาจารย์พยุงศักดิ์นะคะ
อืม
มาทำบุญที่บ้านถวายอาหารเพลแล้วก็ มีปิดทอง ด้วยค่ะ ก็คือเป็นการเสริมใช่เขียน
เห็นยัน เฮ้ยแต่ยันสวยนะสวยนะ
ยันของพระอาจารย์สวยมาก ปราณีตงดงามค่อนข้างละเอียดมากใช้เวลาเขียนยันประมาณเกือบจะราวๆเกือบจะชั่วโมงนึงแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเขาดูใกล้
ไปดูใกล้ๆกันค่ะว่างดงามแค่ไหน วิจิตรมาก อยู่เย็นเป็นสุข สมความปรารถนา ร่ำรวย ทีนี้บ้านหลังนี้นะคะจะต้องอยู่ตลอดไปขายไม่ได้แล้วนะคะ บ้านนี้อยู่แล้วเฮงรวย สุขภาพดีมีความสุขทั้งครอบครัว
ๆทิ้งด้วยสวยด้วยไหม
เฮงรวยสวยอยู่แล้ว สวยแต่เกิดก็เลยไม่ต้องสวยมากกว่านี้แล้ว ถ้าสวยมากกว่านี้ก็จะ แบบ เป็นปัญหาละคนจะเข้ามาเยอะเกินไป เดี๋ยวแม่จะปวดหัว
อันนี้คือยันอะไรครับ อันนี้คือยัน
ยันนะโภคทรัพย์
นะโภคทรัพย์
ครับใครมีไว้แล้วรวยแต่ต้องขยันนะถ้าขี้เกียจก็ไม่รวย
มาฟัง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 
นะ คนไหนมีแล้วรวยแต่ถ้าขี้เกียจไม่ทำงานก็ไม่รวย
ขยันขันแข็งมากค่ะ ไม่เคยหยุดทำงานเลย
ขอตัวนะ ขอตัว
เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์เข้าห้องนี้เลยนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเข้าน้ำแป๊บหนึ่ง
ยันโภคทรัพย์นะครับยันโภคทรัพย์ พระอาจารย์ว่าไงนะมีแล้วต้องอะไรนะ
มีแล้วต้องทำต้องขยัน
แต่
ถ้าไม่ทำก็
ถ้าไม่ทำ
รวย
<laughs> ถ้าไม่ทำ
ทำก็รวย
ถ้าไม่ทำ
ก็รวย
ไม่ทำไม่รวย <laughs>